อ่ะวันนี้ก็มาว่ากันด้วยเรื่องของ Ragnarok Classic GGT นะครับ คือคลิปที่ผมจะมาพูดในวันเนี้ย ผมได้ทำการโพสต์ลงในเพจ แล้วก็ในกลุ่มของเซิร์ฟนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีกระแสตีกลับมาว่าแพ้แล้วอ้างนู่นอ้างนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือตอนที่ผมโพสต์อ่ะมันเป็นจังหวะเวลาเดียวกับตอนที่กิลโนอาและพันธมิตรเนี่ยกำลังเสียเปรียบหรือว่าแพ้อยู่ อันนี้ก็ยอมรับกันตรงๆ เพราะว่าผมไม่ได้จะมาอ้างหรืออะไร แต่ว่าจุดประสงค์ที่ผมได้ทำการโพสต์และมาทำคลิปในวันนี้เนี่ย จะเป็นการบอกถึงสาเหตุว่าทำไมเซิร์ฟถึงเป็นแบบนี้ซะมากกว่า มันควรจะไปในทางทิศทางที่ดีกว่านี้ได้อะครับ แต่ว่าทีมงานอะเขากลับเลือกเส้นทางเนี้ย ซึ่งมันทำให้แย่ลงแย่ลงขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ เรามาดูกันว่าเหตุผลที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ไล่ตั้งแต่ข้อหนึ่งเลย ผมจะแยกเป็นจุดแข็งจุดด้อยของเซิร์ฟนี้ก่อนนะ ก็คือจุดแข็งของเซิร์ฟนี้เนี่ยข้อหนึ่งก็อย่างที่ว่าไปข้างต้นเซิร์ฟนี้มีความหลากหลายและคอนเซปต์ที่ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็ต้องชม ข้อ สอง ต้องยอมรับว่าเซิร์ฟนี้อ่ะคอนเทนต์หลักคือการ guild war ซึ่งต่างจากเซิร์ฟอย่างคลาสสามที่ตอนนี้ commu เป็นการเน้นลงดันเป็นหลัก นี่อาจจะเป็นอีกข้อนะครับที่ทีมพัฒนาเนี่ยเล็งเห็น จึงทำให้เกิดคอนเซปต์อัพของตาม meta ขึ้นมานะ แล้วก็ commu ของเซิร์ฟนี้เนี่ย ถือว่าโคตรแข็งเซิร์ฟหนึ่งเลยนะตั้งแต่มีมา เพราะกิลหลายกิลเนี่ยมีนายทุน support ทำของตาม meta อยู่ตลอด เอาง่ายๆว่าทำของเนี่ยทำถึงเลยทำจนน่ากลัวเลยทำให้เซิร์ฟนี้เนี่ยมีการแข่งขัน guild war ที่ดูเดือดจริงๆ ข้อ สามผลักดันอีสปอร์ตเซิร์ฟนี้ก็ สามารถทำให้มันเป็นกิจจะได้นะครับ ก็แข่งต้นปีท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างจะสนับสนุน cover พอสมควร ด้วยข้อนี้จึงเป็นเหตุผลทำให้ไปผลักดันข้อ สอง ให้มันยิ่งเดือดอะการแข่งขันมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ข้อ สี่ มี roadmap ชัดเจนอ่าก็ทุก meeting ทุกมีกิจกรรมทุกเวทีอะไรเงี้ยเขาก็จะมาบอก roadmap ให้นะครับ ข้อ ห้า พยายามผลักดันให้ทุกคอนเทนต์ที่ใส่เข้ามาเนี่ยหวังผลให้ผู้เล่นจับกลุ่มกันร่วมสนุกกัน อันนี้ก็คือเห็นได้อย่างชัดเจนว่า แต่ละดันที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็คือเขาค่อนข้างจะหวังให้คนเนี่ยเล่นกันเป็นปาร์ตี้นะครับ เอาจริงๆเนี่ยจุดแข็งของเซิร์ฟนี้เนี่ยก็มีอีกเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้หยิบยกมาพูดนะ เพราะว่าประเด็นที่จะทำคลิปนี้และที่เคยโพสต์ไปน่ะมีจุดประสงค์คือ การทำให้ทีมงานเนี่ยเล็งเห็นว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอย่างนี้ขึ้นเนี่ยจะกลับลำหรือถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเซิร์ฟมันจะเป็นยังไงประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็มาจุดอ่อนของเซิร์ฟนี้ที่ผมได้โพสต์เอาไว้นะครับหนึ่งก็คือความ lag lag นี้ก็คือ lag แบบสิ้นหวังอะ lag กว่าเซิร์ฟ อี เอ็กซ์ อี lag กว่าเอเชียซอฟ lag แบบ lag ชิบหายเลยอะคือข้อดีที่ guild war มันเดือดอะมันก็กลายเป็นดาบสองคมจนหลายต่อหลายกิลอะแม่งทนไม่ไหวจนเลิกออกไปทีละกิลอะปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่คนเลิกเล่นจากเซิร์ฟนี้ไปอะความ lag มันเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่แม่งโคตรจะ lag จนชวนใครมาเล่นก็อยู่ไม่ไหวอะ แล้วข้อสองนะครับ เป็นเซิร์ฟที่มีความย้อนแย้งชิบหายเลย ไอเทมบางอย่างนะครับ บางกิจกรรมเนี่ย คนจัดเนี่ยวางจุดประสงค์ไว้อย่าง แต่พอทำออกมาเนี่ยผลลัพธ์มันกลับกลายเป็นอีกอย่าง เหมือน tester ยังไม่รู้จักเกม แล้วก็ระบบเศรษฐกิจของเกมดีพออะ ออกของมาแต่ละอย่าง มันค่อยๆทำให้สมดุลเกมเนี่ยพังทลายไปทีละนิดทีละนิดนะครับ จนเป็นจนถึงทุกวันนี้ข้อที่สามนะครับ บั๊กแบบบรรลัย ถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยก็คือกิจสองปีเนาะ บั๊กเงินมา แล้วก็บั๊กมาเรื่อยๆ จนหนักสุดๆเลยเนี่ย ไอแหวนแหวนบวกเก้าอ่ะ แหวน element อ่ะ ไอที่มัน boost stat ได้อ่ะ โอ้โห อันนี้คือเซิร์ฟมันพังจริงๆนะ คือการการที่ทำการที่เป็นแบบเนี้ย คือรู้เลยว่าทีมงานอ่ะ มันต้องรอส่งฝ่ายนู้นไปฝ่ายนี้ แล้วรอกันไปรอกันมา พอฝ่ายนู้นแก้มาปุ๊บ แต่ทำไม่ถูกจุด ฝ่ายนี้ก็ต้องทำเรื่องส่งกลับไปแก้ใหม่ โยนกันไปโยนกันมาแบบเนี้ย ภาพมันเลยกลายเป็นแบบนี้อะครับ มันช้าจนต้องรอวันพฤหัสเหมือนเหมือนเขาทำงานกันวันเดียวจริงๆอะแต่จริงๆอะเขาทำงานกันทุกวันนะ แค่รอ รอทาง dev ส่งกลับมาอะไรประมาณนี้เท่านั้นเอง ทำให้ มาตรการรับมือกับการแก้บั๊กเนี้ยคือแบบหนักหน่วงจริงๆอะมันไม่แก้ไขเฉพาะหน้าที่ควรจะแก้เลยอะ อย่างไอตอนบั๊กแหวนอะคือถ้าปิดดันร้อยชั้นไปอะคือมันก็ยังได้อยู่ใช่ปะแต่พอไม่ปิดอะผลเสียมันก็ยิ่งลุกลามอะจนทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันแย่ลงอะอ่ะแล้วก็มาที่ข้อสี่นะครับสมดุล ข้อนี้ก็แยกย่อยออกไปเป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับ ออกของอำนวยความสะดวกในการเก็บเลเวลการฟาร์ม ไม่ว่าจะของ โอ ซี พี ที่ทำ damage ได้สูงๆ ฟาร์มได้ยอดมหาศาล ออกหิน teleport ออกหินกระเป๋ากรีดไหนจะคอร์ส เอส พี เซต Shadow ทอง Shadow ดำ มองทางไหนอ่ะ มันก็มีแต่เงิน M ไหลเข้ามาถูกปะแต่ว่าไอ้จุดระบายเงิน M กลับไปอ่ะ มันเป็นแค่รูเล็กๆ ที่มันเป็นคอขวดอ่ะ เข้าใจนะว่าทำของ โอ ซี พี มาบริษัทก็หวังเป้าปิดไตรมาสตัวเลขสวยๆถูกไหม แต่ระบบภายในเกมอ่ะมันสวนทางทุกอย่างเลย แทนที่จะหากิจกรรมมาระบายเงินออกอ่ะที่ผู้เล่นต้องการจริงๆอ่ะ แต่ทีมงานกลับดันเอาอะไรไม่รู้อย่างออฟกางเกงในออฟเสื้อกล้ามมาอย่างเงี้ยมันจะหายไปได้สักเท่าไหร่วะไอจุดที่เขาไม่ควรจะไปแตะเนี่ยก็คือไปลดจำนวนหนอนใน โอ จี เอช อะโอกาเทมอะคนทำของมากะหวังฟาร์มเงินอะ มันก็ fail กันไปหมดอะมันก็พากันเลิกเล่นอะแทนที่เงินจะไหลเข้ามาเยอะๆก็ต้องออกเยอะๆตามถึงจะสมดุล มันกลายเป็นย้อนแย้งอะไรกันไปหมดเลยคือเขาทำทำไม่ถูกจุดจริงๆเว้ยข้อเนี้ยต่อไปเป็นข้อ สี่จุดสอง นะครับของ โอ ซี พี ส่วนตัวผมเลยนะไม่เคยมีปัญหากับไอเทม meta อย่างไอเทม โอ ซี พี นะครับเพราะมันทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยสะดวกมากขึ้นการฟาร์มการนู่นการนี่อะไรอย่างเงี้ยมันง่ายมันดีเหมาะกับคนยุคนี้แต่ก่อนจะเอาไอเทมออกมาขายแต่ละอย่างอะช่วยไต่ตองแบบละเอียดและเช็คบั๊กกันหน่อยได้ไหม คืออะอย่างล่าสุดเลยอย่างเงี้ย ไอ้การ์ดซิลเบอร์ซีบัฟที่ลงไข่อะแทนที่จะเอาผลของบวกสิบแล้วเพิ่มเอฟเฟกต์เป็นสองเท่าอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานึกออกใช่ปะการ์ดซิลปกติมันจะมีผลตอนที่บวกสิบหรือบวกสิบห้าที่คลาสสามอะไรอย่างเงี้ยแต่เซิร์ฟเนี้ยใบเนี้ยเขาไม่ได้ใส่เข้ามาแต่ว่าไปทำของ โอ ซี พี ที่มันแบบเวอร์เวอร์ bug นู่น bug นี่แล้วแบบแม่งไร้สมดุลทำออกมาแล้วมันพังเซิร์ฟมันพังชิบหายวายป่วงอะไรอย่างเงี้ยทำขยันออกมาจังเลยแล้วก็ต่อมานะครับข้อ สี่จุดสาม เป็นข้อที่โดนแซะหาว่าแพ้แล้วออกมาพานออกมาแก้ตัวออกมานู่นออกมานี่นะครับก็คือจุดประสงค์จริงๆอะ ที่โพสต์เพราะว่าอยากทำให้เซิร์ฟมันดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าแบบอธิบายไปแล้วเขายังคิดว่าเป็นการแก้ตัวอยู่ก็มันมันขี้เกียจจะคุยกับคนตรรกะเพี้ยนแล้วอะเข้าใจปะ อ่ะมาเข้าเรื่องดีกว่าข้อ สี่จุดสาม นะครับ Super Novice ข้อนี้ผมมองว่าหนักที่สุด ในความเห็นส่วนตัวนะเพราะทำให้สมดุลของ Guild War เนี่ยพังไปเลยถึงจะยอมรับว่ามันเป็น meta ก็จริงอะแต่จุดประสงค์หลักของการ Guild War คือการใช้กลยุทธ์ใช้แผนใช้ความสามัคคีร่วมกันแล้วก็ใช้ skill play นะแน่นอนว่าองค์ประกอบหลักดังกล่าวมันก็ต้องมีไอเทมที่มากพอที่จะสู้กับคนอื่นได้ก็จริงจำนวนคนในกิลด์และพันธมิตรอันนี้ก็ด้วยซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของการ Guild War ที่ต้องเล่นร่วมกันคิด tactic build item มาแก้ทางแต่การเอาของ โอ ซี พี Super Novice เข้ามามันทำให้เสน่ห์ในการ Guild War หายไปเกือบหมดมันกลายเป็น one man show มีอยู่จริง แค่คนเดียวอ่ะมันทำคนหายไปได้แล้วครึ่งกิลด์โดยการโบแค่สองทีอ่ะจนจนมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเกมมือถือที่เติมเยอะๆแล้วคนเดียวแม่งเอาอยู่ทั้งกิลด์ไปแล้วอ่ะ เข้าใจอ่ะว่ากว่าจะถึงจุดนั้นอ่ะมันต้องจ่ายเงินไปเยอะมากจริงๆทั้งกังขาแม่งทองถึงจะเล่นได้ แต่นี่คิดว่ามันผิดจุดประสงค์ของ Ragnarok เวอร์ชัน พี ซี ไปหน่อยครับทั้งๆที่เซิร์ฟนี้เนี่ยมี Guild War เป็นคอนเทนต์ชูโรง แทนที่จะวางโครงสร้างให้คนงบน้อยอ่ะ ก็พอเล่นได้แต่ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันทำลายจุดนั้นไปหมดแล้ว แล้วก็เหมือนคนที่คิด โอ ซี พี Super Novice นี้ออกมาจะ Guild War ไม่เป็นเว้ยเพราะว่าการ Guild War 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 นึงอ่ะมันใช้ทรัพยากร มากๆเลยนะสำหรับหนึ่งกิลด์อ่ะอย่างสมมุติชนโซนกันห้านาทีอย่างเงี้ยห้าสิบหกต่อห้าสิบหกอ่ะมันใช้ปั๊มกับยา buff เนี่ยเยอะมากเลยนะแล้วมันคือช่องทางหลักในการระบายเงินออกได้ดีที่สุดเลยอย่างสมมุติคนฟาร์มดอกเหลืองมา เอามาขายได้เงิน คนเอาไปปั๊ม Guild War ไอไอเทมตรงนั้นมันหายไปแล้ว แล้วมันก็เกิดอาชีพใหม่ในการหาปั๊มมาขายถูกปะ แต่พอ Super Novice มา เปอร์เซ็นต์ในการปั๊มอ่ะมันลดลงเว้ย เพราะว่า แค่ซุปโนมันมุดเข้ามาโบแล้วอะสองทีเท่านั้นอะ ไม่ต้องปั๊มเลยไปกดเข้าโรงแรมเอาแล้วมาเติมใหม่ซึ่งมันทำให้ระบบการเผาผลาญปั๊มมันลดลงคนฟาร์มมาไอเทมปั๊มมาเยอะขึ้นแต่ว่าคนกดใช้มันน้อยลง มันทำให้กลไกตลาดพังแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเล็กๆหรือไม่เล็กเท่าไหร่นะ ที่ทำให้เงิน เอ็ม อ่ะมันตกเพราะคนไม่อยากฟาร์มฟาร์มแล้วขายออกยาก อะไรประมาณเนี้ย คือจุดประสงค์หลักๆในการ guild war ถ้ามันจะทำให้เศรษฐกิจเซิร์ฟมันสมดุลอะ คนคิดเกม คน tester อะมันจะต้องออกไอเทมให้เป็นการยื้อ damage มากที่สุด อย่างสมมุติว่าการชนโซนหนึ่งกิลอะทำยังไงก็ได้ให้แม่งยื้อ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 เพื่อผ่านปั๊ม burnout มากที่สุด แต่ว่าไม่ใช่ว่าถึกจนเอาไม่ลงอะ มันจะต้องใช้ tactic อย่างสมมุติอาชูต่อยสกอร์ไม่ตาย ก็ใช้พีทเล็กหรือว่า ลุมจี้กางเขนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอีก tactic หนึ่งอะเนี่ยแหละมันถึงจะเรียกว่าเสน่ห์ของการ guild war ใน Ragnarok พี ซี แต่การเอา Super Novice เข้ามา ทำให้เป็นแบบเนี้ย มันเลยทำให้สมดุลตรงเนี้ยแม่งพังไปจริงๆเว้ย อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ จริงๆอ่ะผมเสียดายเซิร์ฟนี้นะ มันเป็นเซิร์ฟที่สนุก มากสำหรับผมเลยนะ คือ มันไม่ใช่อะไรที่เดิมๆอ่ะ มันมีการอัพของ meta เข้ามา มีการปรับเปลี่ยน balance skill หลายๆอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกโอเคกับเซิร์ฟนี้ แต่ว่าด้วยการที่บริหารและการยัดเยียดไอเทม ที่เรียกว่าไม่มีประโยชน์เข้ามาเนี่ย มันทำให้เซิร์ฟค่อยๆตายไปทีละนิดทีละนิดนะครับ โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย